สอบข้าราชการท้องถิ่นต้องอ่านอะไรบ้าง สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับฟังเนื้อหาเกี่ยวกับหลักสูตรที่จะต้องอ่านสอบข้าราชการท้องถิ่นในส่วนของภาคกนะครับ ซึ่งในการสอบบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่น จะต้องผ่านการสอบข้อเขียนแบบปรนัยก่อนนะครับ จะแบ่งการสอบเป็นทั้งหมด 3 ภาค ได้แก่ ภาคก ภาคข และภาคค เกณฑ์ที่จะต้องสอบผ่านคือ 60% ทั้ง 3 ภาคนะครับ ภาคก 100 คะแนน ต้องผ่าน 60 คะแนนขึ้นไปนะครับ และภาคขรวมถึงภาคคด้วยต้องมีคะแนน 60 คะแนนขึ้นไป ถึงจะผ่านเกณฑ์การสอบและขึ้นบัญชีครับ โอเคครับ เราก็มาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ คลิปนี้นะครับจะพูดถึงหลักสูตรที่จะต้องอ่านครับในภาคก ซึ่งภาคกเนี้ยเป็นภาควิชาเกี่ยวกับความรู้ความสามารถทั่วไปนะครับ คะแนนเต็ม 100 คะแนน ซึ่งในภาคกนี้จะแบ่งออกเป็น 4 วิชาครับ ได้แก่ 1. วิชาความสามารถในการศึกษา วิเคราะห์และสรุปผล คะแนนเต็ม 30 คะแนน 2. วิชาความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติราชการ คะแนนเต็ม 30 คะแนน 3. วิชาภาษาไทย คะแนนเต็ม 20 คะแนน 4. วิชาภาษาอังกฤษ คะแนนเต็ม 20 คะแนน ทั้ง 4 วิชานะครับ จะรวมได้ 100 คะแนนนะครับ ทั้งหมด 4 วิชา 100 คะแนนครับผม เรามาดูวิชาที่ 1 ครับ วิชาความสามารถในการศึกษา วิเคราะห์ และสรุปผล เป็นวิชาที่จะวัดความสามารถของเราในเรื่องของ การสรุปความจากประเด็นเรื่องราวต่างๆ ความสามารถในการวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเมือง เศรษฐกิจ สังคม สามารถวิเคราะห์ข้อมูล หาแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงที่น่าจะเป็นตามข้อมูล หรือสมมติฐานที่มีอยู่นะครับ สามารถสรุปเหตุผลเกี่ยวกับตัวเลขและอุปมาอุปไมย นี่ก็จะเป็นวิชาความสามารถในการศึกษานะครับ วิเคราะห์และสรุปผลนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อสอบที่เกี่ยวข้องกับการสรุปผลการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะครับ วิชาที่ 2 ครับ ความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติราชการ จะทดสอบเราในเรื่องของพื้นฐานเกี่ยวกับกฎหมายในการปฏิบัติราชการนะครับ ก็จะมีกฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องและสิ่งที่เราต้องรู้ดังต่อไปนี้ครับ 1 ครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 2. พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินครับ พุทธศักราช 2534 ครับ และที่แก้ไขเพิ่มเติม 3. พระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พุทธศักราช 2540 ครับ และที่แก้ไขเพิ่มเติม 4. พระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช 2496 และที่แก้ไขเพิ่มเติม 5. พระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์กรบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติม 6. พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยา พุทธศักราช 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติม 7. พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติม 8. พระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2542 9. พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พุทธศักราช 2546 10. พระราชบัญญัติอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ พุทธศักราช 2558 11. ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พุทธศักราช 2526 และที่แก้ไขเพิ่มเติม นี่ก็จะเป็นในส่วนของกฎหมายพื้นฐานนะครับที่เราต้องรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติราชการ วิชาที่ 3 ครับ วิชาภาษาไทย วิชาภาษาไทยเป็นการทดสอบความรู้ความสามารถของเราในการใช้ภาษาดังต่อไปนี้ อ่านจับใจความ อ่านสรุปความ การตีความหมายจากข้อความหรือบทความ การขยายความจากข้อความสั้นๆ หรือบทความ การเลือกใช้ภาษาในรูปแบบต่างๆ จากกลุ่มคำ ประโยค หรือข้อความสั้นๆ การเรียงความ การสะกดคำ การแต่งประโยค และคำศัพท์ต่างๆ นี่ก็จะเป็นในส่วนของวิชาภาษาไทยนะครับ วิชาที่ 4 วิชาภาษาอังกฤษ เป็นการทดสอบความรู้และความสามารถด้านภาษาอังกฤษพื้นฐานเกี่ยวกับการอ่าน การสรุปความ การตีความ และความเข้าใจสาระสำคัญของข้อความในระดับเบื้องต้นนะครับ ครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นหลักสูตรเนื้อหาที่จะต้องอ่านสอบนะครับ เพื่อใช้ในการสอบบรรจุข้าราชการท้องถิ่น หรือพนักงานท้องถิ่นนะครับ ในส่วนของภาคก ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมาจะเป็นเกณฑ์ที่ใช้ในปี 2562 นะครับ ย้ำนะครับ เป็นเกณฑ์ที่ใช้สอบในปี 2562 นะครับ ส่วนในปีนี้จะเปิดสอบเร็วๆนี้นะครับ จะประกาศในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ซึ่งในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 นี้นะครับ ก็จะเป็นการประกาศรับสมัครสอบนะครับ เขาก็จะบอกเกี่ยวกับข้อกำหนด ข้อปฏิบัตินะครับ แนวทางการสอบนะครับ เนื้อหาที่จะออกสอบในภาคก ภาคข และภาคคนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในการสอบแต่ละปีก็จะมีเนื้อหาที่ไม่ต่างจากนี้ไปมากนะครับ ใครที่จะเตรียมตัวสอบก็ต้องเริ่มอ่านตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ หากมีการอัปเดตเนื้อหานะครับ ซึ่งวันที่ 9 นี้จะมีการเปิดรับสมัครสอบแน่นอนครับ ผมเองก็จะทำคลิปอัปเดตเนื้อหาที่จะสอบปีล่าสุดนี้ให้เช่นเดียวกันครับ สุดท้ายนี้นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง KRUGOT ISSARA ไว้ด้วยนะครับ หากมีข่าวสารในการสอบเนื้อหา หลักเกณฑ์การสอบข้าราชการต่างๆ ผมก็จะทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับการสอบข้าราชการเนื้อหาต่างๆนะครับ ก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ หากมีข้อสงสัยอยากพูดคุยอยากสอบถามก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ พูดคุยกันมาได้ติชมกันมาได้นะครับ ผมจะอ่านและตอบอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ